เดี๋ยวค่อยเย็บ
เนี่ย
เออ
เอ้ย
เออ
น้องกระโดดออก
ได้อึ่ง
แต่เย็นดำ
ได้อึ่งเลยเขา
อ่า
เขาได้กินอึ่งแล้ว
หนูไม่ได้ไปจับนะ
เขาได้กินอึ่งเดี๋ยวค่อยเย็บ
นี่น้องแอบอยู่ตรงซอกดินด้วย
เย็บแล้วก็เอาไปเลยนะไม่ได้ไม่ต้องซักหรอก
เย็บเย็บยังไงเขา
เย็บได้อยู่
ใส่ยังไงอ่ะ
เอาก็เอาออกมาลูกมันมีอันตายอันนั้นนู่นดิ
เทเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นานแล้ว
โทรศัพท์เปิดให้ใครดูนั่น
โชว์อึ่งก่อนนะ
แล้วดูอึ่งก่อน
โชว์อึ่งก่อน
มันโคมหมดแล้วนี่
มามันน่ารักมากเลยนะ
อึ่ง
ทำไมอึ่งเหมือนกบจัง
แบบตัว ตัวละคำเลยที
พอดูดิทำไมตัวนี้มันเหมือนโอ้กบนี่หว่ากบแล้วอึ่ง
อึ่ง
ตัวละคำเลยเดี๋ยว
ไว้จนกี่วันแล้วนี่
พร้อมเลย
ต้องให้น้องหาสารอาหารมากเลยนะเนี่ย มันก็อยู่นะ
มันอ้วนอยู่นะมันไม่ใช่ว่าไม่อ้วน
กระดำ
พอไว้ในร่มไหม ทำไมข้างนอก
อืม
นี่น้องเอ๋
ขายโลหนึ่ง
ฮะถึงโลบ่
ถึง
โอ้สี่โลนะ
อืม เดี๋ยว
ห้างยังโอ้โห
ว่าน้อยมา
เฮ้ยแม่แม่ที่เข้ามาในการละมังก่อนโต๊ะ
เดี๋ยวจะโพสต์ลง เอามา
กะละละละจริงกับพี่
มันมีแต่ดิน
เอ้ยงาน
มันไม่ลง
อึ่งอึ่ง
มันไม่ลงดูดิ
เดี๋ยว
มันอยู่อย่างดีเลย
เออ
มันไม่ลงเลยเห็นไหม
ก็จับเอาออกมาเนาะ
โอ้
เหม็นด้วยมีตัวตายด้วยดิพี่เอาน้ำมาฉีดสิก่อนพี่
นี่น้องเก็บ
เหม็น
ละละละจะ ไม่จับชี้
ไปทางนิ้วมาทางอาแม่ทำไมเอาลาดหัวแม่
มาทางไหน
ทางนู้นเลย แล้วนี่ เนี่ย เอาใส่นี่
ก็ตักน้ำใส่ครุนู่นจับใส่ไปดิ
เดี๋ยว
ไม่ค่อยตายหรอก
แต่มันเหม็นอะไรเหม็นขี้
อืม
นี่นี่ใส่นี่
ไหน
อึ่งครับอึ่ง
แม่แม่จับก่อน น้ำใส่นั่นใส่มานั่น ใส่มานั่น
ก็ชอบให้หิวอึ่ง
ฮะ
ครึ่งกิโลก็เอา
ครึ่งกิโลสามร้อย
จริงแพงเด้อหายากอยู่พอเนาะ
อืม
ไม่ใช่เราอึ่งมันตัวเล็กไง
โอ้
เดี๋ยว
ย
ตัวเล็กตัวใหญ่อยู่บ้านกรวดขายราคาเดียวหมดสี่ร้อย
จริง
ไม่แพงบ้านเราเขาจะซื้อ
แม่พอแล้ว น้ำมันจะล้นแล้วเนี่ย
ไม่ซื้อก็กินหมดไอ้กินไม่กินหมดเลย
ก็ไว้ในโอ่งนะ กินได้ตลอด
โอ่งโอ่งมีปลา ไอ้โอ่งใหญ่
เอาดินทรายแช่ไว้เหมือนพี่เนี่ยมันอยู่ได้
โอ้ไปปิดเลยน้ำอะไรเยอะขนาดนี้
น้องอยู่ใต้ดิน
ไปปิดน้ำก่อน นะ แม่จะเอาเองไปปิดน้ำก่อน
น้องอยู่ใต้ดิน
โอ้โห
น้องอยู่ใต้ดิน
มันเป็นดินเหนียว หมดแล้ว
ดูดิ
เห็นไหมว่าแล้วมีตัวตายเห็นไหมไปไกลจริง
กุ๊ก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 
นี่ครับ ได้อยู่สองโล
มันไปนอนอยู่อะไรมัน
คำว่าแน่นนะ พี่ทำเองเหรอ
อืม
อ๋อ
หมดแล้ว
เคาะดินลงเนาะ ตั้งแล้วก็เทาะลง นี่ครับเดี๋ยวกินก็กินเนื้อ
กันหลักค่ะ
จับให้คนโน้นคนนี้ก็มันก็หมดไปเรื่อยตอนแรกเยอะจน ส้มโอ
นี่ไปบ้านกวดแล้ว
แล้วก็เทออกตรงนี้
กินบ่อยพี่คุงเล่นเกมไหมคะ
ตัดส่งครับ แต่ขนมจีนให้พ่อกินหน่อยแล้ว หิวข้าวเลย
คุยกับพี่คุง น้องกินนะทำไม แม่ แม่ น้องกินอยู่ไหน
นี่ไม่เอามาเอาไปข้างนอกแล้ว
อ๋อ
มะม่วง เต็มต้นเลยพี่น้องเอ้ย มีใครกินหรอ เนาะร้องแล้ว
โอ้เนาะทางเขาเนาะมีตะขาบอยู่ในนั่น
ฮะ
ตะขาบอยู่ในนั่นน่ะ
เฮ้ย เกือบแล้ว
เข้าในเสื้อแล้วเนาะ
ใช่อยู่ในกางเกงเหรอ เอาออกมาตี ความมัน
แม่มันคานลงไปแล้ว ละละละจริงกระบือ อาบ ล็อกไหม อาบ อาบอาบ อาบ อาบ อาบ
ต้มกินอะไรวะพี่
ละละดาจริงกระบิว
อืม
และ
เดี๋ยวแม่
ใส่น้ำยาให้พ่อ
แล้วตัวเอง
เดี๋ยวแม่จะต้มกิน
ใส่น้ำยาให้พ่อหน่อยมันร้อน มันร้อน
ก็จับออกมา
ยามีไอ้ เนี่ยอ่ะ ใส่ให้หน่อย
ร้องแล้ว
น้ำยากะทิ
อาร์ตอาร์ต อาร์ต อะไร
เอาเอาพ่อ
ใช่ไหม
เดี๋ยวตัดก่อน
ขนมจีนฮะ มาเด้อพี่น้อง
เย็นๆมันนะ
อ้าว
โอ้
ร้อนจัดจัด
ร้อนวะ
ร้อน ไหนเดี๋ยวเอาเอาช้อนก่อน
มาเพาะ
เอาช้อนเขี่ยก่อน อือหือ
เคลียร์ทำไม ช้อนเอาช้อนมาให้น้อง